เรียนท่านผู้อำนวยการพนรัตน์มาลีไล ผู้อำนวยการปัทมาคัทจันทร์ คุณครูวิไลศรีกระแจะ คณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นางสาววริยาโลคำ ตำแหน่งครู ปฏิบัติการสอน ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสกลนคร หน่วยบริการกุดบาก สอนระดับชั้นเตรียมความพร้อม จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษา ด้วยกระบวนการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม จำนวน 26 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีการวิเคราะห์หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ตั้งแต่แรกเกิดถึง 6 ปี ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2566 ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสกลนคร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยกระบวนการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม 1. การเก็บรวบรวมข้อมูลทั่วไปของนักเรียน 2. คัดกรองประเภทความพิการ 3. ประเมินความสามารถพื้นฐาน 4. จัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล 5. ให้บริการด้วยกิจกรรมที่เหมาะสม 6. ประเมินความก้าวหน้า และ 7. นิเทศติดตามและส่งต่อ ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้รูปแบบ เทคนิควิธีการสอน สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพของผู้เรียนแต่ละคน มีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีที่หลากหลาย และส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการประเมินผลก่อนเรียน ระหว่างเรียนและหลังเรียน นำผลการประเมินมาใช้แก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ ตลอดจนจัดบรรยากาศชั้นเรียนที่เหมาะสม มีการอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการดำเนินการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนเป็นรายบุคคล บนแพลตฟอร์มในการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการที่เป็นปัจจุบันด้วยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศคาเปอร์ ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนและการช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างทั่วถึง ได้รับโอกาส รับสิทธิของตนเองอย่างเต็มที่ โดยแบ่งออกเป็น 1. ด้านปัญหาความยากจน การช่วยเหลือโดยการหาทุนการศึกษา เพื่อช่วยเหลือครอบครัวที่ยากจน 2. ปัญหาด้านสุขภาพ ช่วยเหลือโดยการจัดกิจกรรมตรวจสุขภาพประจำปี 3. ปัญหาด้านการเรียนด้านพฤติกรรม โดยทำงานร่วมกับนักสหวิชาชีพ เพื่อส่งเสริมผู้เรียนให้มีศักยภาพที่ดีขึ้น ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆ ของสถานศึกษาที่ได้รับมอบหมาย ได้แก่ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมการและเลขานุการ งานบริการสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา ระบบคูปองการศึกษา ดำเนินโครงการกิจกรรมวันลอยกระทง ปีการศึกษา 2566 ร่วมดำเนินกิจกรรมวันเด็กและวันปีใหม่ แด่น้องคนพิเศษจังหวัดสกลนคร หน่วยบริการอำเภอ นำนักเรียนเข้าร่วมการแสดงวันคนพิการสากล ชุดการแสดง เซิ้งแหย่ไข่มดแดง ร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจสอบเอกสารการแข่งขันศิลปหัตถกรรมเขตพื้นที่การศึกษาสกลนครเขต 1 ร่วมเป็นคณะกรรมการจัดงานวันครูประจำปี 2567 นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดขอนแก่น ดำเนินโครงการนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬายุวชนสเปเชียลโอลิมปิกไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา 2566 จังหวัดอุดรธานี ติดต่อประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ เพื่อนำข้อมูลคนพิการตั้งแต่ 0 ถึง 18 ปี หรือพบความพิการ นำมาวางแผนดำเนินการออกค้นหาผู้เรียนแบบเชิงรุก เข้าถึงผู้พิการทันท่วงที 3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการศึกษาในรูปแบบการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ 2. เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ การส่งเสริมระบบการประกันคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาในสถานศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ 3. เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาความเข้มแข็งในการบริหารจัดการการเรียนรู้ในรูปแบบห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก ผ่านระบบออนไลน์ 4. เข้าร่วมฐานคลินิกให้คำปรึกษาด้านระบบประกันคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา สถานศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ 5. ศึกษาดูงานภายนอกสถานศึกษา เรื่องการประกันคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาในสถานศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 12 จังหวัดชลบุรี 6. ร่วมอบรมโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนโดยกระทรวงศึกษาธิการ 7. ร่วมประชุมวิชาการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมด้วยช่วยกันสร้างทักษะสมอง EF เด็กไทย และผ่านการทดสอบภาคทฤษฎีในหัวข้อ แก้ปัญหาเสพติดสมาร์ทโฟนในเด็กวัยเรียน ด้วยการสร้างทักษะ EF ยับยั้งชั่งใจ โดยมหาวิทยาลัยมหิดล สถาบันแห่งชาติ เพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ร่วมทบทวนหลักสูตรสถานศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสกลนคร เป็นผู้ช่วยวิทยากรอบรม หลักสูตรผู้ดำเนินการคัดกรองคนพิการทางการศึกษา ประจำปี 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งผลให้ได้รับรางวัล ดังนี้ 1. เป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬา กีฬา ในการแข่งขันกีฬายุวชนสเปเชียลโอลิมปิกไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างวันที่ 6-8 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี 2. เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมวาดภาพระบายสี บุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกาย หรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ อายุ 13-18 ปี การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดขอนแก่น ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย เรื่อง การจำแนกสีของวัตถุที่ส่งผลต่อพัฒนาการด้านสติปัญญาของบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา โดยใช้ชุดกิจกรรม สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และปัญหาของผู้เรียน ในการจัดการเรียนการสอนรายบุคคล ตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล พบว่าผู้เรียนมีปัญหาในการพัฒนาทางด้านสติปัญญา การคิด เรื่องการจำแนกสีของวัตถุ ผู้สอนจึงได้จัดทำชุดกิจกรรม และจัดหาสื่ออุปกรณ์ เพื่อช่วยในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน วิธีการดำเนินให้บรรลุผล 1. ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตร 2. ออกแบบและจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล เรื่อง การจำแนกสีของวัตถุ 3. ออกแบบสื่อหรือชุดกิจกรรมการสอน 4. นำแผนการสอนและสื่อการสอนลงไปใช้กับผู้เรียน 5. บันทึกข้อมูลและสรุปผล ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 1. ผู้เรียนมีพัฒนาการทางด้านสติปัญญาในการจำแนกสีของวัตถุสูงขึ้น80%ของคะแนนทั้งหมด 2. ผู้เรียนได้สื่อการสอนจำแนกสีของวัตถุจำนวน 1 ชุด
สุขสดชวนชมใดๆทั้งสิ้นอยากรู้มีอะไรกันลองคุณจับคู่กันจับหู อ้าวหูอยู่ไหน ไหนหูอยู่ไหนโอเค สีอะไรคะ สีน้ำเงิน โอ้ เหมือนกันเลย สีน้ำเงินใช่ไหมคะ สีน้ำเงิน เหมือนกางเกง ต่อไปนี่คือสี กิจกรรมอันแรกมีกล่องจำแนกสี อันที่สองบัตรภาพจำแนกสี อันที่สามไม้ไอติมจำแนกสีนะคะ เรามาทำกิจกรรมที่หนึ่งกันดีกว่าฝั่งนี้เอากิจกรรมที่หนึ่งหยิบออกมาเลยหยิบออกมาเต้เต้หยิบออกมา โอเคค่ะ เอาไปไว้ฝั่งทางนู้นไปเลย มาวาง โอเคต่อไปไปเอากล่องสีในกล่องอีกอันหนึ่ง ไปยกขึ้นมาวางตรงนี้ เก่งมากต่อไปจะให้พี่เต้เต้ไปหยิบ แท่งไม้นะคะ แล้วก็เอามาใส่ในกล่องนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตวิธีการก่อนดูพี่เต้เต้ยืนมองนะ คุณคิมเดินก้าวข้ามแบบนี้นะคะก้าวข้ามไปหยิบบัตรภาพขึ้นมาหนึ่งอันนะคะ แล้วก็เดินกลับหลังหัน เดินกลับหลังหัน อันนี้คือสีม่วง สีม่วง สีม่วงสีอะไร สีเหลืองโอเคเสร็จแล้วทำยังไงคะเก็บค่ะ อ่าโอ้โหอันนี้นี่อันไหนคือสีแดง ไหนสามสีตัวนี้ สีแดงคือตัวไหน สีแดง อันไหนคือสีเหลือง มองทางนี้ มองกับครูคิดสีเหลืองคือตัวไหน ไหนสีเหลืองชี้ ชี้ทางนี้ ชี้ทางนี้ สีเหลืองคือตัวไหน ไหนดูที่สีเหลือง เหลืองอะไร เหลือง อันนี้สีอะไร เหลือง อันนี้คือสีน้ำเงิน เก่งมาก เย้ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เย้สำหรับกิจกรรมวันนี้เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วค่ะ เย้ เก่งมากเลย เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โห แล้ว